อากาศเย็นมากเลย นะฮะ ภูทับเบิกวันนี้ อากาศเย็นมาก หนาวหนาว บอกได้เลย ตอนนี้ประมาณ ไม่น่าจะเกิน22 23มีลมได้ฝนตกไปก่อน อากาศเย็นพี่น้อง มากันได้ นะ อากาศดีหวังว่าพรุ่งนี้เช้าจะเจอทะเลหมอกแบบฟูๆ ไปมาครั้งที่แล้วพลาด หลังจากนั้นมีหมอกทุกวันเลยนะ แล้วก็มาวันนี้อีกนะพรุ่งนี้ไม่มีหมอกอีกต่อไปจะนะ คงไม่สมพงษ์นะครับ คนมาเที่ยวเยอะมากเลยที่พักเต็มหมดแล้วนะฮะ ไร่ริมพงริมผาแถวนั้นเดอะมงรีสอร์ทเต็มหมดนะ
ฉีกเส้นทางสามทาง ออกจากกัน แยกใจไว้สองทาง
หนาวหนาวหนาวเย็นเย็นเย็น